เอาหัวขาวหัวขาว
สวัสดีครับชาวเปรสเกมท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ครับอยู่กันในเกม Arena Breakout กันอีกแล้วนะครับโดยวันนี้ครับเราจะมาเล่นก๊อก18 ครับเป็นปืนพกที่เรียกได้ว่าโคตรรัวรัวไปมากๆครับซึ่งผมเคยโดนปืนนี้รูดจนตายมาแล้วขนาดใส่ก่อ5ก่อ6นะครับวันนี้เลยอยากจะมาลองเข้าร่วมการเป็นหนูท่อใช้ปืนพกครับว่าจำมันขนาดไหนครับเน้นยิงคนครับยิงได้สะใจของไม่ต้องสนใจขอแค่ได้ยิงครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับใช้เพียงแค่ UID ครับก็สามารถเติมได้เลยครับถูกกว่าเติมเองถึง 10% เลยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับมันจะต้องเล่นแบบติ่มๆเหรอ โอ้มีคนเล่นไฟฉายด้วย
เอา
เราต้องยิงขาใช่ไหม
ผมเอาลูกกระตาผมก็ยัดขาอย่างเดียว
พี่ก้องยิงตัวก็ได้นะถ้าพี่เอากระสุน
เออเดี๋ยวพี่เอา
สี่
กระสุนสี่กระสุนสี่กระสุนสี่ยิงตัวได้ใช่ไหมครับ
ลูกซอง ยัดตัวไปเลย
ยิงได้
โอเค
ภาพตัดแต่บอกเลยก๊อก18
ห้ามตัดเลยวะ นี่ ปืนที่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โหขนาดปืนชนอย่างนี้มันยังเล็งได้เลยปืนแม่งโคตร วิ่งอยู่คอโอ้โหวิ่งกันสนุกเลยเนี่ยข้างบน
วิ่ง กันว่อนเลยอะ
ข้างบนวิ่งกันสนุกเลย
เอ้ยมันยิงสู้กับฝั่งตรงข้ามปะ
คนชาร์จ ชาร์จ
ใช่ใช่มันเข้ามันน่าจะเข้ารถถัง ไปตีรถถังอยู่ ใช่ใช่มันเข้าไปตีรถถังอยู่
เดี๋ยวผมไหลขึ้นแดงนะผมจะไหลขึ้นแดง
ชาร์จครับ
ได้
ได้เดี๋ยวผมขึ้นกลางช่วย
ระเบิด
ผมระเบิด
Corner ไม่รู้ว่ามีว่าระวังด้วยนะผมไม่ได้ดู corner
ระวัง corner นะ
ผมเล็ง corner ให้อยู่
ระวัง corner ระวัง corner
ลืมเอา nade มา เช็คห้องคู่ก่อนไหมเดี๋ยวผมเช็คห้องคู่
ในคอนโทรลมีนะ
ได้
ไม่จาก เดี๋ยวผมเบรกขับรถถัง
ห้องคู่โล่งครับไม่รูทเลย
โอเค
ขึ้นมาได้นะครับ
ข้างบนเลยเดินสนุกเลยนะ ในห้องปะในห้องแดงเลยปะ
ยังเช็คไปไม่ถึงอาจารย์
ได้ในห้องแดงน่าจะมี
ใครแกเน็ตอ่ะ
เพื่อน
ไม่ผม
ผมระเบิดเข้า ผมขอเบรกพี่ก้องหรือว่าพี่ก้องจะขึ้น
บนหัวผมเลย ร้อนวิชาไงร้อนวิชา
เดี๋ยวผมระเบิดใส่หัวพี่ก้อง
แปลก
<laughs>
ๆเหมือนในห้องแดงจะมี
มี
เอาห้องแดงก่อนดีกว่า ผมปาเนี่ยเข้าห้องแดง มี อยู่ซ้าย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 
เรียบร้อย
ตายตายตายเฮ้ยตายเฉย <laughs> น่ากลัวจังวะ
จะดู
และเสียงปืนแม่งอย่างน่ากลัวแม่งกรึ๊ด
<laughs> ตายได้ไงวะ เฮ้ยน่ากลัวจัด
ของแท้ ก๊อกรูดขา
เดี๋ยวก่อนหน้านี้มันสู้กับอะไรกันวะนะหรือว่าตี้มันลงไปสู้กับรถถังแล้วมันไม่ได้ไปวะ
ไม่รู้
ไม่
ไอ้ตัวเนี้ย
มีตี้เนี่ยตี้มาตี้ฝั่ง
น่ากลัวจัด
ไม่รู้หายไปไหน
ใช่ใช่น่าอยู่ฝั่งรถถังละ
อยู่4 กับ 0นะครับไม่รู้ว่าหมด
เออใช่น่าจะเหลือตัวเดียวแล้ว น่าอยู่ฝั่งรถถัง แหละ
ก็คือตบตีหมดเลย
ศพฟรีหมดเลยว่ะ โอ
อุ้ยแล้วลิก้ 4ด้วย
อะไรกันครับเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
เออ ขยันรู้ซะด้วย เออ ขอแค่ขึ้นชื่อว่าศพฟรีซะด้วยเนี่ยหยิบไว้เฮ้ยข้างล่างปะใต้ดินเลยปะ
เฮ้ย อาจารย์ก็
อันนี้น่าจะใต้ดินหรอปะเสียง
ใช่ใช่ใต้ดินแล้วใต้ดินละ ไปเราไปเคลียร์ใต้ดินกันดีกว่าไป
อนุญาตสับขาแบบ วัดเล่นขาครับ
มันมีหมวกเอ้ยมันมีหมวกสีดีๆอยู่นี่หว่าหมวกแตกปะเนี่ย
เออเพื่อนเราพีค
โอ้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 
ผมออกใกล้
บอทไซก้าโอ้โคตรน่าเกลียดเลย
ผม มองไกลอยู่ มีปะ
เจอแต่สกราฟอะครับ
ผมกำลังดันห้องเซฟเปิดแล้วเฮ้ยใครร้อง
ผมซ่อมแป๊บนึงนะเก็บ
ผมขาดำเมื่อกี้โดน
ระวัง
ห้องเซฟเคลียร์
เดี๋ยว
ข้างหน้าปะมีคนกิน LP โอ้ยิงกับแขนดำเลย
ตายครับ
ตายตายตาย
สวยสวย
ล้ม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 
แค่ล้มมีอีก
คน เอาบัวขาวบัวขาว
เออ
เย้
เออ
หมวกขาวก็ขาวดิ ใครยิงเอาไปเลยเนี่ยหมวกขาวเนี่ย
โคตรชอบเลย
เรียบร้อย
สุดยอดไอ้โบขาวบอกกูกรี๊ดเลยกูเจออะไรวะเนี่ย เจอสายลูดแต่ดิหมดละหมดละปิงศูนย์ละหมดละหมดละหมดละ
หมดปะ โอเค ผมว่าโอ๊ยแต่มันเล่นก็มันใส่หมวกหกมาแต่แม่งใส่แค่เกราะสี่นะเว้ย
ไม่อาจจะเจอหมวกหก drop ก็ได้เพราะผมเคยเจอนะ
เออเออผมก็เคยเหมือนกัน
ได้เป็นหัวท็อป
เออ
เพราะว่าอันนี้เต็มเลย
นั่นละ
อันนี้ยังเต็ม
นั่งหาของเก็บดีกว่า โหเมื่อกี้
ปิงศูนย์นะครับยังไม่ศูนย์นะ
ของผมศูนย์แล้ว
ยัง
สลับลิกเลย ขออนุญาตย้ายของแป๊บ
โอ้โอ้ อ๋อบอทตกใจโอ้แม่นซะด้วยพี่ชาย เออแม่นซะด้วยพี่ชาย เหรอไม่ศูนย์เหรอผมศูนย์แล้วนะ ศูนย์สนิทเลยอะ
ผมแต่ว่าปิงผม เยอะ
ปรืด ก็เดือดอยู่นะเมื่อกี้มันก็คงจะกรี๊ดอยู่อะอะไรวะเนี่ย
คนน่าสงสารอ่ะคนน่าสงสาร
เออ
ทางนี้ก็
บอกเลย รอบนี้ถึงแพ้ก็สะใจนะ
เจออย่างนี้บอกเลยว่าเศร้า ไหนผมต้องฝึกเล่นก่อนผมต้องฝึกเล่นก่อนยังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่
เอา
เดี๋ยว
เพื่อนมันไปได้สักคนหนึ่งแค่นี้ก็สะใจแล้วอาจารย์
ศูนย์แล้ว
อะไรนะ
เหมือนสมถุยอะตอนปืนแค่นี้ฆ่า
เออ ผมโดนพวกกูลุมยัดอะลุมยัดด้วยปืนแบบ <laughs> มันคือมันไม่แตะอะไรกันเลยอะมันวิ่งกันอย่างเดียว
แม่งวิ่งไปสู้กันอย่างเดียวเลยอะ
<laughs> เออกูจะสู้แล้วกูไม่ไหวแล้วอยากยิงอะไรอย่างเงี้ย
โดนตีท้ายครัวเข้าไป
อยากยิงก็ยิงเลยเต็มที่พี่ชาย กงกล่องไม่เปิดเลยอะ <laughs> ไม่เปิดอะไรกันเลยเนี่ย ถ้าเป็นกระสุนแบบดำๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะโอเคไหมหรือไม่โอเค
ผมก็เล่นดำๆอยู่
หรอ
ที่ผมไปรูดมาสอง ตัว
เปลี่ยนก๊อกเป็นดำๆด้วยไม่แบบบางทีเราก็เล็งไปเล็งตัวมันไงก็จะแบบ แม่งกระสุนแม่งนัดละพันด้วยไงก็จะแบบแพงอยู่
ใช่เวลายิง
ใช่ใช่
เวลายิงจะคิดอยู่
เออจะแบบเอา
แล้วมันลั่นไวกว่า MPX อีกอะ
เออปรืดเอาอุ้ยยิงไป50 นัดอุ้ย
เหมือนโปรยเงินนะ
เออหายไปแล้ว50,000เนี่ยโอ้โหโอ้ my god แต่นี่คือกระสุนฟรีไง เก็บดีกว่า
ผมเรียบร้อยแล้วผมเก็บอะไรไม่ได้แล้ว
ผมออกละ
ออก โอ้ยตัวหนักเลย <laughs> ชาลี
เออ อิ่มจัด
เดินไม่ออกเลยเออ
ลองได้แล้ว
โอ้ยตาบอด
โอ้ 950,000
นาฬิกา บอทเยอะมากโอ้ย
ไปเล่น
เฮ้ย อันนั้นคนหรือบอท คนด้วยนะ เฮ้ยข้างล่างมีปะ
น่าจะวิ่งลงข้างล่างหรือเปล่า
อีกแล้ว
ใช่ใช่ วิ่งกันสนุกสนานเลยกูเล่นเกมอะไรเนี่ย
รถถังขวามีรถเอ้ย
speedrun เหรอ
ข้างในมีนะข้างในมีนะ
ดำห้องกระสุนนะ
ครับ เห็น
ห้องนี้ไม่เปิด
ผมปาระเบิดลงไป
ระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชาย
ตายไหมนะ
ตายแล้วมัน
ตายแล้วล่ะลั่นขนาดนั้นนะ
โอ้พี่ชาย
แต่มันแค่ล้มนะ
ได้ได้ได้ โอ้พี่ชายกดแบบโอ้ นี่เราวิ่งเราเล่นเกมอะไรกันเดี๋ยวเรามาวิ่งกันสนุกจังวะ เมื่อวานผมเล่นขนาดเซตใหญ่ยังไม่วิ่งกันแบบ
เซตเราไม่หนักมากตัวเราก็เบาตาม
เออ เล่นเซตใหญ่ผมยังไม่วิ่งกันแบบนี้เลยครับ ใช่50,000แพงอะไร เฮ้ยเจอแม็กกระสุนก๊อกอีกอันหนึ่ง50 นัด เหมือนมาเสิร์ฟอะดิ ถ้าวิ่งยิงได้เออถ้ามันกระโดด control กระโดดยิงได้กูก็เอาแล้วจังหวะเนี้ย เย้ยบอทเพียบเลย ยืมปืนบอทหน่อย
โอ้ยบอทแม่งยิงแทนผม
เหมือนมีบอทข้ามนะ
ยืมปืนบอทไว้เคลียร์บอทนี่แหละ เราต้องลงไปหามันเหรอยากอยู่นะ
ไม่เป็นไรงั้นเราออก ชั้นหนึ่งดีจังเล่นปืนข้าม
ใช่ใช่
เราเสียพลทหารไปแล้ว
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาคนทหารมาสองคน
ส่งพลทหารล็อบบี้
กระสุนแม่งติดเหล็กหมดเลยยิงไปเนี่ย โคตรเศร้า
โดนผมได้ไงวะ
ระเบิดระเบิดระเบิด มุมเรายิงติดเหล็กอะดิมุมเราอะ ดันลงมาแล้ว
เออ โดนบอดยิงตายโอ้โห
วิ่งมาชาร์จผมแล้วเล่นระยะอย่างนี้ผมเล่นลำบากมาก เพนหมดอีกกู โอ้โหโดนได้ไงวะระยะนี้ เออมึงฆ่ากันเองตายด้วย ไม่ไหวไม่ไหว แม่งนั่งเลยเมื่อกี้ ชิวชิว แล้วคนเล่นดิ กี่กรอบผมเตกแล้วอ่ะโอ้ โหรูดไวอยู่โอ้297เลยเหรอ ปั๊บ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  โอ้ยเจ้าโอ้ย โอ้ยมีคนโดนยิงแล้วอ่ะ มีเสียงเจ๊เจ๊
โอ้ยโอ้ย
ชาร์จกันแล้วเหรอ น่าจะข้างบนสุด โอ้ไม่ตาย โดนเกาะล้วนๆ <laughs> มุมมะเร็งอยู่ระเบิดแล้วอะ ยากเลยมุมนั้น มันเห็นแค่อก ถ้าจะเกือบตายอยู่ในห้องอะห้องคู่มีตวง
เปลี่ยนปืนให้จานได้
ขาดใจขาดใจขอสักเกมนึงนะ สักเกมหนึ่งมา รอบนี้นี่คือแบบแต่งตัวมาเชื่อไหมถ้ามันยิงผมได้ก็เดี๋ยวมึงแต่งตัวอะไรมาวะเนี่ย ใช่เลยพี่ชาย โอ้โหของอย่างละชิ้นหมดเลยอะ โอ้โหเงิน โอ้โหเงิน 14,000โอ้โหเครียดเลย มันบอดเกิดไวจังอะ โอ้ ปืนแม่งยิงไม่ได้ เปิดมาก็ผ่าเลย ผมปาเข้าห้องแดงนะ
อ๋อห้องแดงมีห้องแดงมีครับ โดนแต่
ผมปาเข้าห้องแดงปาเข้าแดงไม่เข้าขออีกลูกขออีกลูกขออีกลูก
ตายแล้วจานในห้องแดงโดนระเบิด
โอเคโอเค เฮ้ยมีคนปาระเบิดมีคนปาระเบิด
ไม่ใช่
จานกล้องฆ่าได้ครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ โดนเนตอะดิ
ตัวนี้
โอเคโอเค อ่ะอย่างน้อยก็ได้ปืนมาใช้ reload มันน่าจะอยู่ข้างล่างอีกแล้วเหรอ
โอ้ยบันไดพี่
ได้ไหนได้ไหน
มันบันไดฝั่งที่เราขึ้นมาพี่
โอเคโอเค ผมปาระเบิดผมปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
ไม่ตาย ยิงเจ็บอยู่นะ
เห็นแล้วผมเห็นมาละ บันไดกลางบันไดกลาง
รับทราบ
บันไดกลางรถถัง อยู่ข้างล่างเลย วิ่งอยู่ตรงรถถังอะทางยาวรถถัง หลายตัวอยู่สองตัว ผมสับสวิตช์แล้วกัน แต่พี่ตอนนี้ผมเห็นปิงศูนย์แล้วอะ
ผมก็เหมือนกันจาน เพราะเมื่อกี้เพื่อนยิงคนตายไปคนหนึ่ง
หรือตัวนี้ ใช่ไหมเมื่อกี้เพื่อนยิงคนตาเอาเพื่อนปิดไมค์อยู่ปะ
ยิงแต่ไม่ตายครับยิง
อ้าวอ้าวผมลืมเปิดไมค์เหรอผมพูดคนเดียวตั้งนาน <laughs> ผมยิงตายตัวหนึ่งครับเนี่ยตรงบันไดกลางครับ
เอาเหรอ
ฝั่งห้องคู่ครับยิงตายตัวหนึ่ง
มันชื่ออะไรเช็คชื่อหน่อยดิ
มันชื่
ผมเช็ค
ออะไรวะ มันชื่อ
DPPSS
ใช่
DPPS
ใช่โอเคตัวสุดท้ายหมดแล้ว
DPPP ใช่ โอเค โอ้มันมีเกาะห้าแต่เกาะห้ามันจะพังแล้วอะ
นั่นแหละเรามา ทิ้งๆขว้างๆไง
เก็บไปขายไงจาน
ใครไม่จะเอาไปไหม เผื่อเอาไปใส่เล่นตาหน้า
ใช่
เออ
เกาะจะพัง
แต่ก็เกมนี้ก็ไม่เคยมีรีนะในมือถือนี่ก็ไม่เคยรี เกมฟรีมันรีไม่ค่อยได้หรอกครับ รีแล้วคนจะชมเอา 501,000ไปผมกินละ โหแล้ววิ่งกันแบบ
ตายหนึ่งครับ
เพื่อนเราก็ไปหนึ่งครับ
หมายถึงเพื่อนเราใช่ไหม อยู่ขวาปะ
ใช่ครับขวา
ตายตายตัวตายตัว
โอ้ยซ้ายซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายยิงมา
ตาย
ระเบิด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 
ผมขอฮิวแป๊บนึงครับอาจารย์
ระเบิดอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหตีลงนอน
โอ๊ย
โอ้ผมคิดว่าเป็นบอทเว้ยมีอีกนะตีลงนอนอะไรวะ
โอเคโอเค โอ้โห
สู้ๆฮะอาจารย์ก้อง
สองทางเลยดิ
ลงนอน สวยสวยครับ เดาว่าตัวเดียวนะลงนอน ลงนอนนี่แม่งเศษแน่นอนอะ
เกาะผมจะแตกแล้วอ่ะ โอ้บอทเกิดอีก อันนี้ไม่ใช่บอทละเดินนี้บนเหล็กนี่ไม่ใช่บอทละ อ้าว enemy die ว่ะ ตัวสุดท้ายแล้วพี่ชาย
เพิ่งเห็นเกาะพี่ก้อง
ศูนย์ละ
เกาะระเบิดเลย
นี่แหละลำบากตอนนี้แหละเกาะระเบิดเนี่ยคือโคตรลำบากเลยโอกาสตายสูงมากแล้วตอนเนี้ย อ้อแลกกันว่ะฆ่ามันตายแต่มันก็ฆ่าผมตาย แม่งเอ้ยโดนระเบิด
ไม่น่ามีใครได้ออกวะ
ใช่ไม่ได้มีใครได้ออกตายหมดตายหมดตายหมดคลังเลย
เลดเปล่าเลย
เลดเปล่าเลย
<laughs> เราบอกเลยครับพี่
ระเบิดมันตกไงเมื่อกี้ถ้ามันปาออกอ่ะผมก็ฆ่ามันได้แต่ระเบิดมันนั้นตกไง เศร้าโหหมวกหก ผมฆ่าได้2ตัว อ่ะก็สบายใจหน่อย
ก็ไอตีนั้นก็ไม่มีใครเหลือ
ใช่ทีนั้นก็ไม่มีใครเหลือมึงก็ทิ้งของไว้หมดซะ ก็น่าจะหลักล้านกันอ่ะ <laughs> เต็มดิเมื่อกี้เต็มจริง เมื่อกี้ถ้า
หนาแน่นทุกตัวเลยอะเมื่อกี้
จริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะลอยเขาปาระเบิดก่อนแล้วผมค่อยใส่แต่ผมก็เอาก่อนเลยไง